เอาละครับเดี๋ยวมาสรุป patch note กันเนาะนะว่า patch นี้มีอะไรเข้ามาบ้างเนาะก็แบบว่าเด่นๆเลยก็จะมีสัตว์ขี่4ตัวนะครับรวมถึงน้องตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารายละเอียดยังไงแล้วก็มีในเรื่องของ skill ทองเข้ามาใหม่เนาะซึ่งมีบอกในคลิปนะครับยังไงเดี๋ยวก่อนไปดูนะครับฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง seed เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับโอเคครับไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับผม RLeng GiMiNG นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสรุป patch note ให้ฟังนะครับว่าสัปดาห์นี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะจะได้เตรียมตัวก่อนอัปเดตด้วยนะครับโอเคงั้นก่อนที่ไปดูว่าอัปเดตอะไรนะครับผมพูดเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวลืมนั่นก็คือนะครับเดี๋ยวกิจกรรม quest guild จะหมดแล้วครับหลัง G3 ใครจะทำก็ทำนะครับที่มันได้500แต้มนะครับจะหมดแล้วแล้วก็นะครับจะ re season เวอร์ดันพร้อมกับรีแต้มกล้าหาญด้วยแนะนำว่าแลกให้หมดเนาะนะครับก่อนอัปเดตนะครับประมาณนี้อ่ะไปดูอัปเดตกันนะครับอันนี้โดน damage เพื่อนนี่แหละนะครับคุณท็อปนะครับอ่ะอัปเดตนะครับเรื่องแรกนะอันนี้เดี๋ยวกิจกรรมไปดูกันนะครับก็มีตัว เพิ่มคุณสมบัติขั้นสูงนะครับอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นเพิ่มขั้น skill หรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตพรุ่งนี้นะครับเพราะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดมาแล้วก็เพิ่มทักษะในตำนานทักษะที่สามารถได้รับจากทุกอาชีพ คำนี้แปลว่าเป็น skill ที่สามารถทุกอาชีพสามารถใช้ได้นะครับคล้ายๆกับพวก skill พวก ลืมชื่อแล้ว <laughs> ที่มันเป็นรูปเลยนะครับพวกเนี้ยนะครับที่มัน ใช้ได้ทุกอาชีพอะ skill เดียวกันนะครับก็ที่มีตอนนี้นะในเกาหลีที่เป็น skill แบบนี้นะครับมีแค่ skill เดียวนะครับอยู่ใน ซื้อได้ใน กิลนะครับซึ่งใช้ทั้งหมด 700,000 แต้มนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงแล้วกัน เนาะ นะฮะ มันจะใช้ทั้งหมด 700,000 แต้มเนาะเป็น skill ที่ ได้ stat ตัวเพิ่ม damage 30% เนาะได้ damage 30% damage การโจมตีธรรมดา 30% เนาะนะครับ โอเค ก็ 700,000 แต้มนะครับเตรียมแต้มไว้ด้วยถ้าใครจะแลกเนาะแต่ผม เดี๋ยวพออัปเดตดูอีกทีนึงคือถ้าของเกาหลีมันแปลมันสุ่มเสี่ยงอยู่อีก stat หนึ่งก็คือการโจมตีธรรมดาก็คือการโจมตีมอนอะทั่วไปนะครับแรงขึ้น 30% เดี๋ยวนี้ต้องดูว่ายังไงนะครับหรือว่าเป็นการโจมตีธรรมดานะมันแปลไปได้2อย่างนะครับ แต่ว่าเป็น skill นี้แหละนะครับ 700,000 แต้มนะฮะซึ่งความจริงมันมีอีก skill หนึ่งที่น่าสนใจคืออันเนี้ยนะครับ damage ขยาย damage ทักษะ 3% ซึ่งนี้ยังไม่เข้านะครับแต่ว่ามันข้ามเอา skill ทองเข้ามาก่อนเลย เนาะก็เดี๋ยวรอพิจารณาดูอีกทีพรุ่งนี้นะครับอัปเดตว่าเอา skill ไหนแน่นะครับแต่ก็ตัวนี้เลยเนาะ skill นี้ นะครับต่อมานะครับก็เป็นการระบบเปลี่ยนคลาสนะครับกลับมาอีกแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีบอกว่าเลเปียจะมานะครับอาจจะยังไม่มาเนาะถ้าตาม patch เกาหลีคือมันครบรอบ1ปีเลเปียมานะครับตอนนี้ยังไม่ถึงครบรอบ1ปีคือเดือนมีนาเดือน3นะครับวันที่12นะครับก็ต้องรอต่อไปนะครับอาชีพใหม่ นะฮะแล้วก็มีการเพิ่มการเปลี่ยนแปลงรูปแบบพาหนะแล้วก็อาวุธเนาะอันนี้คาดว่านะครับน่าจะเป็นการ up level นะครับ skin สัตว์แล้วก็ skin อาวุธเนาะคล้ายๆปีกเลยครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับซึ่งในการ craft ก็ซื้อเอาใน shop ได้แล้วก็มี drop ในมอนด้วยนะครับฟาร์มมอนเนาะนะครับใน shop ก็อันเม็ดละ150นะครับของเกาหลีใช้โมริออนเนาะนะครับแล้วก็อันนั้นคืออัพปลดล็อกเวลนะครับแต่ว่าในการ up level ขึ้นมาก็ใช้สัตว์ ตัวซ้ำอะไรพวกนี้เนาะ นะครับคล้ายๆปีกนั่นแหละนะครับอาวุธก็เช่นเดียวกันอาวุธก็ เนาะใช้ของตัวเดียวกันเลยนะครับประมาณนั้นแล้วก็ใช้อาวุธซ้ำนะฮะ เนาะพี่ต่างเขาน่าจะแบบเต็มสล็อตเลย <laughs> เอาของซ้ำมาอัพได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ มีสัตว์ขี่เพิ่มมาอีก4ตัวนะครับตัวไหนบ้างนะครับสัตว์ขี่ที่เพิ่มมาก็จะเป็น ตัวนี้นะครับน้องนกอ้วนเดี๋ยวเพิ่มปรับภาพให้สวยๆแล้วกัน นะครับเพื่อเพิ่มความอยากได้ของพี่ๆเพื่อนๆนะฮะไม่ใช่ผม <laughs> นะฮะ มานะครับสัตว์ขี่ที่เพิ่มมาใหม่4ตัวนะครับก็จะแบ่งเป็น สัตว์ทอง2นะครับสัตว์ม่วง2นะครับตัวแรกตัวนี้เลยนะครับน้องเป็นกิฟฟอนใช่ไหม <laughs> นกฮูกนะครับกิฟฟอนเนี่ยน้องมีปีกนะครับน่ารักนะฮะ จัดกันได้เนาะนะครับก็ stat นะครับได้ค่าแม่น PVE 4 แต้มแล้วก็ damage PVE 20 แต้มนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวนก อีมูนะครับผมขอเรียกนกกระเรียนได้ไหมแต่ว่าแปลไทยมันนกอีมูนะครับก็ได้ stat เนาะไม่สนลด damage 10% แล้วก็ไม่สนลด damage ทักษะอีก 10% นะครับก็โหดมากๆนะเอาจริงโหดกว่า stat สัตว์แดงตัวนี้อีกนะฮะแต่แค่ stat พื้นฐานมันน้อยกว่านะครับ ตัวนึงที่เก่งเลยนะครับสัตว์ทองแต่พี่ๆน่าจะขี่สัตว์แดงแล้วนะครับก็ตัวนี้นะโอเคต่อมา ส่วนสัตว์ม่วงก็คือ2ตัวนี้ที่เป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ Re-Season World Dungeon ด้วยนะครับแล้วก็ปรับสมดุลคลาสเนาะปรับสมดุลคลาสนะครับอันนี้ก็คาดว่าน่าจะตรงกับ patch ครบรอบ1ปีของเกาหลีนะครับซึ่งเดี๋ยวอันนี้ผมแปะลิงก์ไว้ให้ นะฮะซึ่งถ้าเป็นตามนี้ก็คือเป็น patch ที่ buff แอดเยอะมากๆนะครับ buff แอดเยอะมากๆดูไหนดูข้างล่าง นะฮะโอ้ patch นี้มัน patch ครบรอบ1ปีครับมันเลยเยอะแต่ของเรายังไม่ถึงนะไม่ถึง1ปี เลยปะเนี่ย เนี่ยครับโหแบบเพิ่ม damage เพิ่มอะไรมาเยอะมากนะของแอดนะครับ ลองไปดูกันได้เนาะนะครับอาชีพอื่นก็มีปรับเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของกิจกรรมนะฮะเอากิจกรรมนี้ก่อนแล้วกันก็เป็นกิจกรรมเก็บงูนะครับคือในกิจกรรมนี้เดี๋ยวมันจะมี quest mission นะครับทำแล้วเราก็ได้ตัวเกล็ดงูเอามาแลกของได้นะครับ แลกของแจก skin อาวุธฟ้าสัตว์ฟ้านะครับแล้วก็พวกใบข้ามอะไรพวกนี้เนาะใบข้ามนะฮะ แล้วก็แจกเครื่องร่อนงูด้วยฮะว่าวเป้างูฟ้านะฮะ เท่นะสวยนะครับก็ตัวนี้เลยแล้วก็ยา buff เนาะ นะครับส่วน mission รอบนี้หลักๆนะครับไม่มีอะไรมากครับกาชานะครับกาชาสัตว์ขี่นะครับเท่านั้นเลยที่เหลือก็เป็นเกี่ยวกับกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแจกเกล็ดงูนะครับไปเล่นแลกของตัวนั้นเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนี้นะฮะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามสามารถส่งซีเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันหลังอัปเดตเนาะนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอนั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึงไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อมก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย